สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนจะเจอกับกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะจะมาตอบคำถามยอดฮิตที่ถามกันเข้ามานะคะ หลายคนค่ะถามว่าพี่กิ๊กขาออกกำลังกายนานเท่าไหร่คะถึงจะเห็นผลอ่ะบางคนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปที่พี่สอนออกกำลังกายแต่ละท่าไม่ว่าจะเป็นลดพุงลดแขนลดขาลดสะโพกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในคลิปอื่นๆ ก็อยากจะรู้ว่าทำนานเท่าไหร่นะมันถึงจะเห็นผล พี่เปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้ง่ายๆ สมมุติว่าน้องๆทุกคนเป็นเป็นน้องหมีที่น่ารักของพี่อย่างนี้นะคะ น้องหมีต้องการจะลดน้ำหนักแล้ว อยากจะพุงเล็ก อยากจะแขนเล็ก ขาเล็ก สะโพกเล็ก น้องหมีตั้งใจเลยนะคะ อยากจะลดแล้วจริงๆ วันแรกค่ะ น้องหมีทำตามพี่กิ๊กเลย หมุนแขน หมุนแขนเลยหนึ่งร้อยครั้ง โอ้โห มุ่งมั่นมาก วันที่สองนะ ยังฮึดอยู่ หมุนอยู่หมุนไปอีก หมุนหน้า หมุนหลัง หนึ่งร้อยครั้ง โอ้โห จัดเต็มมากเลย นี่ฟิตมากเลยนะลูก เอาหมุนไปอีก หมุนไปอีกวันที่สาม หนึ่งร้อยครั้ง เริ่มเหนื่อยแหละ เริ่มท้อแล้ว เริ่มเบื่อแล้ว เมื่อไหร่จะลงสักทีน้องหมีเริ่มบ่น โอ้ยพี่กิ๊ก มันเหนื่อยจังเลย วันนี้หนูขอพักแล้วกัน พักไปอีกประมาณห้าวัน กลับมาหมุนใหม่ หรือค่ะ บางคนอ่ะ น้องหมีมีพุง ซิทอัพเลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซิทอัพไปเลยวันละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ว่าไปบางคนเป็นร้อยว่าไปเลย สามสี่ วันมีแรงฮึด ห้าหก วันก็ยังมีแรงอยู่ ยังแบบยังมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ แต่พอเข้าวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยอีกแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว เบื่อ เหนื่อย อย่างนี้ค่ะ คือมันก็สัดส่วนมันก็ไม่ลงนะคะ คือการออกกำลังกายที่จะให้เห็นผลในระยะที่ชัดเจนเนี่ยนะคะ ต้องทำอย่างสม่ำเสมออย่างแรกเลยนะ พี่กิ๊กบอกเลยว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ทำสามวันหยุดสี่วัน ไม่ใช่ อย่างนั้นไม่เห็นผลแน่นอนนะคะ ระยะเห็นผลของพี่อยู่ในระหว่าง สองถึงสาม เดือน เอาอย่างนี้เรากินสะสมมานานมากเลย คือเราเอาง่ายๆ คือเราสัดส่วนเราใหญ่มานานมากอะเป็นสิบยี่สิบปี สิบกว่าปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมาลดภายในสามวัน พี่กิ๊กบอกตรงๆ โกหกทั้งเพ <laughs> อย่างนั้นคือมันไม่มีทางลดได้นะคะ ระยะเห็นผลอย่างน้อยเลยนะคะ สองถึงสาม เดือน ถ้าน้องๆมีความตั้งใจและทำอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน พี่กิ๊กอาจจะให้โอเคพักได้ สัปดาห์ละวันสองวันอะโอเคอนุโลมนะคะ แต่อย่างน้อยสัปดาห์นึงอะขอให้ออกกำลังกายนะคะ สี่ถึงห้า วัน พี่กิ๊กให้พัก หนึ่งถึงสอง วันพอ ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วทำครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะเริ่มต้นอย่างน้อยอ่ะยี่สิบ ครั้งก่อน ไม่ว่าจะหมุนขาหมุนแขนซิทอัพท่าแพลงหรืออะไรก็ตามแต่เอาแบบเริ่มทีละน้อยๆ ไม่ใช่วันแรกปุ๊บเราหักโหมหนัก พอวันที่สองเราจะเหนื่อยเลย เราจะขี้เกียจ การออกกำลังกายเนี่ย พอเวลาถ้าเกิดว่าเรา เราออกกำลังกายวันแรกวันที่สองนะ มันจะเจ็บปวด มันจะปวดเมื่อยร่างกาย ใครที่ออกกำลังกายแล้วไม่ปวดเมื่อยเนี่ย อันนี้แปลกแล้ว อันนี้มันมันปวดเมื่อยจริงๆนะคะ พี่กิ๊กเป็น พี่กิ๊กวิ่ง พี่กิ๊กต่อยมวยอะไรก็ตามแต่กลับมานี่ตัวระบมเลยนะ คือไม่ได้แบบฟกช้ำดำเขียวอะไรขนาดนั้น แต่ว่าคือด้วยความที่เราใช้กล้ามเนื้อ เราใช้ร่างกายมาก มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ก็อาจจะแก้ได้โดยการเนี่ยยืดเส้นยืดสายบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่มันมีอาการเจ็บปวดอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นเรื่องปกติ บางคนอาจจะบอกโอ้โหพี่มันทรมานทำท่าแพลงแล้วแบบหูปวดไปทั้งตัวเลยพี่ นี่แหละหนูมาถูกทางแล้วลูก คือการออกกำลังกายเนี่ยนะ มันเป็น มันเหมือนเป็นการทดสอบความแข็งแรงของร่างกายของเรา ร่างกายเราพี่บอกเลยแปลกนะ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง ไม่ใช้อ่อนแอนะคะ ต้องใช้ค่ะ แต่ก็ไม่ต้องหักโหมมากจนเกินไป เพราะถ้าเราหักโหมมากเกินไป มันจะทำให้เราเหนื่อย แล้วก็ท้อมาก ไม่ต้องหักโหมถึงขั้นว่าพี่กิ๊กทำตามพี่ทุกท่าเลย ทำอย่างละร้อยด้วยบอกโอ้โหไม่ต้องเกินไปลูก เอาท่าละสักเพิ่มจากสักสิบยี่สิบก่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนา สามสิบสี่สิบ วันแรกอาจจะวิ่งสัก ยี่สิบ นาที แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น สามสิบ สี่สิบห้า นาทีอะไรก็ตามแต่ แต่พี่ขออย่างหนึ่ง ขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทำไว้นะลูกลูกหมี หนูหมุนได้ทุกวันแขน หนูเนี่ยยกแข้งยกขาได้ทุกวัน หนูซิทอัพได้ทุกวัน แต่ทำวันละนิดวันละหน่อย แต่ก็ไม่ต้องน้อยจนเกินไปไม่ใช่ เอาวันนี้หนูซิทอัพสองทีพอ ไม่พอเหมือนกันนะลูก คือต้องบอกว่าไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนจนเกินไป เอาให้พอดีพอดีนะคะ หรือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งหนูเริ่มเบื่อแหละ การออกกำลังกายแบบเดิมๆ หาที่คิดว่าตัวเองใช่ ทำแล้วสนุก ต่อยมวยแบบพี่ก็ได้ มันดีนะคะ หรืออยากจะเต้นแอโรบิก เต้นตาม YouTube ก็ได้ อยากจะฮูลาฮูป กระโดดเชือก ตีแบดจะอะไรก็ตามแต่ที่เราคิดว่าเราทำแล้วมันสนุกนะคะ ทำแล้วไม่เบื่อ ทำแล้วมันแบบ รู้สึกมันมีชีวิตชีวา ทำไปเลยค่ะทุกวัน และพี่เชื่อว่าหุ่นน้องๆทุกคน เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนภายในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน บางคนอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ ร่างกาย ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วออกกำลังกายแบบโหแทบทุกวันเลยอะ่ะ ก็แน่นอนเห็นผลเร็วกว่าคนอื่นอะถ้าเปรียบเทียบกับอีกคนนึง ออกบ้างไม่ออกบ้าง บางคนเอาออกออกกำลังกายเยอะเลย แต่ก็กินเยอะกว่าออกกำลังกายอีก เอาอันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ลดอีกนะหุ่นนะคะ ต้องเอาให้ดี อย่างนี้ออกกำลังกายถ้าเหนื่อยจัดกินพวกนมจืด หรือว่ากินโยเกิร์ตนะคะ หรือว่ากินน้ำเต้าหู้แบบน้ำตาลน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ใส่น้ำตาลน้อยๆ พวกเนี้ยกินเข้าไปเสริมทดแทนได้ ไม่ใช่ว่ายิ่งออกกำลังกายหนักยิ่งหิวยิ่งกินอ้วนไปอีกนะคะ ไม่ได้นะคะ อย่างที่บอกย้ำขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอ ระยะเห็นผลอยู่ในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน ใจเย็นๆ ให้เวลากับร่างกายเราหน่อยนะคะ กิ๊กเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆที่น่ารักทุกๆคน เราจะต้องหุ่นดีอย่างมีคุณภาพไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทั้งกิ๊กแล้วก็ลูกหมีด้วยนะคะ แน่นอนเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามีใคร มีคำถามในใจอยากจะทราบเรื่องนู้นเรื่องนี้อีกถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์กันเข้ามาได้รวมไปถึงค่ะติชมกันเข้ามาได้นะคะฝากคำถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์มาได้เหมือนเช่นเคยนะคะที่ใต้คลิปนี้ใครรักใครชอบอย่าลืมนะคะ Subscribe ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ Channel Geeky Geek นะคะ Subscribe กันได้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ค่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดตรงที่เป็นกระดิ่งกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวนี้พอกิ๊กอัพคลิปใหม่ๆนะจะมีน้องๆเข้ามาเลยที่หนึ่งจ้าที่สองจ้าที่สามจ้าที่สี่จ้าพี่กิ๊กดีใจด้วยหนูเก่งมากลูกชนะเลิศนะคะแสดงว่ากดกระดิ่งตรงนี้แน่เลยใช่ไหมขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็ใครรักใครชอบและอย่าลืมไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันได้เช่นเคยนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจกิ๊กกิ๊กกิ๊กค่ะรวมไปถึงแฟนเพจเอ่อ Facebook Facebook ส่วนตัวกิ๊กสามารถ add พูดคุยกันได้ inbox กันเข้ามาได้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามเจอเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะกิ๊กจะมาแนะนำอะไรหรือว่าจะมาออกกำลังกายให้ดูท่าไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะวันนี้กิ๊กและน้องหมีลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย